Skin Demon Slayer มาให้เปย์อีกแล้วครับทุกคนเพียงแค่ สามสิบห้า คูปองเท่านั้น แต่เหมือนว่าจะเป็นนักล่าอสูรฝึกหัดหรือไม่ก็ตัวประกอบนะครับ แล้วเราก็มากับพี่ๆนักล่าอสูรตัวตึง ตอนแรกจะพาพี่เซนิสึมาด้วยนะครับ แต่โดนแบนไปเสียก่อน เซนิสึหลุดแล้ว เซนิสึ first pick ไปเดียกอิโนสุเกะกับเนซึโกะจังมาต่อแล้วเฮ้ยฟาร์มหมดเลย โอ้แก๊ง Demon Slayer เนี่ย มีแต่ตัว jungle ทั้งนั้นเลยนะครับ มึงด้วยเหรอทันจิโร่ โอเค ไม่ต้องเปลี่ยน spell content ไปเลยครับผม เอาเปลี่ยนทำไมเอากลับมาดิ เออ ฟาร์มห้าไปเลย แก๊ง Demon Slayer กับ jungle ทักห้าในฐานะที่มีคำว่าพิฆาตอสูรไว้อยู่ตรงกลางแผ่นหลัง ผมจะเฉิดไม่แพ้พี่ๆนักล่าอสูรถึงผมจะเป็นตัวประกอบก็เถอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แก๊ง Demon Slayer ตึงๆเอ้ย แล้วทันจิโร่มาถึงโดดดึงไม่สูงใครเพื่อนนะครับ แล้วเราก็เต้นแรปโยไปหนึ่งทีขอแอค skin Demon Slayer คอฟตี้นะครับ เซนิสึวิ่งปั่นสุดในตี้เลยเอาสะดุดล้มด้วยนะล่าสุดป่ะไหนๆเราก็เอา spell ฟาร์มมาแล้ว ห้า คนเวทครับผม พี่ทันจิโร่กับน้องเนสโกะไปเวทบูสองคนที่เหลือ สามคนมาได้ครับผม ไป ตายไปตายเอามาให้ได้นี่คำสั่งลุยกด punish แล้วครับกดแรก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 เออตุ้ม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  punish ตกใส่หัวยังกระดาวตกตายภายในสามวินาทีเวทถึงก็ตกใจแต่รอที่น้องเวทได้ตกใจก็คือเพื่อนแตกแล้วนะครับผมแล้วก็ตามคำสั่งครับผมน้องเนสโกะจังไปเอาบูไปแล้วตามคำสั่งเอ้ยได้ไหมได้ทันจิโร่ได้สวยจัดแล้วน้องจะชีวิตรอดมาได้หรือเปล่า ไอ้ค่าได้เนี่ยเรามีเลสอ่ะกูเคี่ยนยาวๆกูเคี่ยนยาวๆเรามีเลสมาครับมาครับตายครับผมตายแน่ๆมึงไม่ต้องห่วง flicker ยกไปไหนพี่รอน้อง flicker แล้วก็ดึงไงล่ะมันอยู่ในการคำนวณของเสาหลักโซหงิดชื่อแปลกๆนะเสาหลักโซหงิดไม่ได้ตึงเลยเฮ้ยแล้วเขาเวทคืนว่ะแต่เหมือนว่าเขาจะตายเองหรือเปล่าแป๊บนึงนะเคียนบูอยู่ เคียนบูอยู่เดี๋ยวไปช่วยทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันโอ้โห เขาเลือดเต็มกันหมดเลย ขอเคียน ขอโทษครับขอโทษครับแหวนเวทนะล่าสุดมึงมานี่ เข้ามาเอ้ากูเบียด creep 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 เอ้าเมื่อกี้โดน creep เฉยเลยเขินไม่ดีเสาหลักโซ่หงิดอุ้ยเนสโกะจังเราแตกเหมือนจะเริ่มเกมมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตอนแรกนึกว่าสวยไม่เป็นไรครับ ตัวประกอบคนนี้เอาอยู่ขออนุญาตอยู่บ้านเขาทั้งวันนะครับเขาได้ล่างแต่ผมตีแรกเขาอยู่ได้เลสได้เลสได้เลสล่างแค่การพอล่างแค่การพอมันเยอะมันเยอะมันเยอะมากๆเยอะแบบเยอะจริงสวัสดีเสาหลักโซ่ใหม่อีกครั้งแล้วโดดไปไหนจ๊ะ flicker ไม่มีนี่ได้ข่าว flicker ไม่มีนี่ได้ข่าวอุ้ยเคลียร์หนึ่งทีแปะ แจ๊เดียวรู้เรื่อง flicker เขาเหลือ cooldown อีกประมาณสิบวินะครับแต่ว่ามันมาไม่ทันเวเรสเขาได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วมาหลอดมีบูด้วยอะไรวะน่ะฟาร์ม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 เฮ้ยพี่พี่นักล่าสูตรไม่ตึงเลยอะแต่ก็อย่างว่าครับเขาอาจจะเล่นยากเล่นเลนข้างแต่เอา spell ฟาร์มมางาทะลึ่งเอามาทำไมก่อน พี่พี่นักล่าสูตรทั้งหลายเอา spell ฟาร์มมาทำเพื่อไม่ต้องเปลี่ยน spell content ไปเลยครับผมเอาเปลี่ยนทำไมเอากลับมาดิเออฟาร์มห้าไปเลย อุ้ยเขาช็อกมาเลยบ้าปะเนี่ยเข้ามานี่ ผู้ชุบหลบดิจิตอลเฮ้ยแทงสองตัวนี้มึงบ้าปะเนี่ยเกินไปเปล่าโซ่กูเคลียร์ไม่เข้าตีบวกโซ่ให้หน่อย ตีบวกโซ่จริงตีไม่เข้าเลยมาหลอกอาดูอินเนี่ย เฮ้ยออกไป อะไรวะเนี่ย ฆ่าฆ่าครับผมทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งตึงตังอะทะลึ่งตึงตัง ไหวอยู่นะไหวอยู่นะมาเราปาดไปแล้วเราเคียนต่อเราเคียนต่อเวเลสโก้มากช็อตนี้เวเลสโก้มากกูหนีกูหนีทีมแม่งรถถังมนุษย์จัดเวเลสอาดูอินมาลอดตอนนี้สามต่อเก้าแล้วไม่ต้องห่วงนะพี่พี่นักล่าศูนย์ไหวเชื่อผมเชื่อนักล่าศูนย์ฝึกหัดคนนี้ เดี๋ยวผมจะพิฆาตให้ผมลางระเบิดแล้วครับอีกฝั่งมันไม่คิดจะฟาร์มไปตรงนี้เอาฟาร์ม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  ฝันดีน้องมาลอด น้องมาลอดแตกเคียนแรงกว่านี้มึงแรงได้แค่นี้เหรอวะเออตายจากทีไอ้บ้าเอ๋ยเวเลสลำโกโก้หรอลำโกโก้หรอเข้ามาตรงนี้มาคุยกันยังไม่อยากเจอหน้าดาซี่ขอเคียนน้องตายก่อนแล้วไปหาดาซี่ต่อไหลเข้าไปแดดไปหนึ่งทีดาซี่อยู่ไหนอยู่นั่นใช่ไหมปึ๊บ ว่าเพื่อนกูบูเหมือนเกมนำนะเอาไอ้เชี่ยแวนเวนมาเรียบร้อยผมแตก โอ้สวยดูศพพี่ๆล่าสุดกูแต่ละองค์เข้าไปทำเพื่อเพื่ออะไรพี่หมูป่าพี่เซนนิสึแห่หลากันในป้อมสองคนเลยนะครับป้อมนอกไม่แตกเลยไอ้บ้าเออ อย่าเพิ่งฝืนตัวเองกันนะพี่ๆรอผมก่อนมาหลอดยังเครียดไม่ค่อยเข้าอ่ะขออนุญาตเดินผ่านนะพี่มาหลอดเดินผ่าน ปิดบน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 เข้าเลยครับพี่เซนนิสึพี่หมูป่าข้างเข้าเลยครับเข้าเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหวไหมเนี่ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหลไหลแบบนี้ไหลเคียนเคียนเวเลสนี่แหละเคียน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 แล้วเคียนอีกเคียนแล้วเคียนอีกพี่ผมก็ซาดิสไม่แพ้พี่หรอกนะแล้วแวนเวนมาแล้วโอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่นหันไปสวนด้วยช็อตนี้หันไปสวนด้วยช็อตนี้หันไปสวนด้วยช็อตนี้ปุ๊บปับปุ๊บปับปากแตก triple kill หลบไปดิจิตอลหนึ่งทีหลบจุกหลบจุกตายกูตายโอ้โหโดนเม็ดกระปอตีตายไอ้ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า ไม่ได้ ตรงกลางใส่กันแล้วทันจิโร่เราใส่ดาซี่แล้วครับผมน้องเนสโกะตามพี่ทันจิโร่ไป ตรงนี้เยอะมาก แวนอุ้ยเชี่ยเดินไปโดนช็อตอุ้ยเจ็บมากช่วยกูด้วย หลบเดดิจิตอลว่าตายหมด ทีมเขาเหรอทีมเราสิไปแล้วจูหมดตี้ไหมทันจิโร่รอดไหมรอดเถอะ ช็อตนี้เราต้องคุยกับคีกันมายาวๆแหละจนกว่าจะมีของ late game มันจะเป็นก้อนเนื้อให้เราตีเชื่อผมสิเดเลสอย่ามายุ่งกับผม ดูว่าแขนกันบ้าให้ได้นะพี่พี่นักล่าศูนย์ มาดิมาหลอดคุงหลบไปดิจิตอลเราปาดได้ครับผมแต่มันมาเยอะมากๆเลยกูตายโอ้โหไอ้มังกรสด มันตันผมด้วยเรียบร้อยหมูป่าคลั่งเอื้อแตกหมูป่าคลั่งแพ้ล้าไปอีกหนึ่งตัวแอะเขาอยู่ตรง dark เต็มเลยขอกายหงิดแอบแจ๊บูหน่อยครับขออนุญาตแอบแจ๊บูแจ๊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  น้องเนสโกะจังตุยเย่ขิดแล้วอุ้ยแต่น้องเนสโกะจังแลกแวนได้ เฮ้ยลุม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 ล่ามให้แล้วลุมลุมลุมปาดไม่โดนเป็นยังไงล่ะเจอเขียวข้ามหัวหัวข้ามเหี่ยวปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับมึงตายทีเถอะวะตายเออตายสักทีหนาชิบหายราชาปีศาจมาหลอดนักล่าสูงข้างขึ้นปะเนี่ย ป้อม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 เกมชนะที่ป้อม ป้อมป้อมตีป้อมอย่างเดียวเย้ได้ป้อมสองมาเลยป้อมหนึ่งมันปิดกูไหมหยานมาช่วยหน่อยหยานมูลามูลาด่วนเอามาเครียดมาหลอดโซน dark ได้ไหมพอจะโซน dark ได้ไหมปาร์ตี้ยึด L ยึด L ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโซ่โดนแน่โซ่โดนแน่โซ่โดน
お前はもう死んでいる。
Uh-oh.
เชี่ยเชี่ยไม่เอาอูโด ulti ช่วยด้วยช่วยด้วยล้างล้างโอ้กูแตกกูแตกเรียบร้อยกูแตกน้องเนซึโกะจังน้องไม่มีล้างให้พี่หรอพี่พี่นักล่าอสูรรู้ว่าตอนนี้กำลังท้อจงอย่าทิ้งความหวังกัดฟันสู้ต่อไปโอ้เยอะมากห้าตัวห้าตัวจริงหนีหนีหนีห้าตัวห้าตัวห้าตัวหนีหนีหนีมึงบ้ากันปะเนี่ยแยกกันทำเลนเลยกลางล่างเออสวยสวยปึ๊บฟ้าปึ๊บฟ้าสวัสดีครับขออนุญาตไปเดินเล่นนะครับผมเขาเอา dark เขาเอา dark เวเลสมา กูกลับ อ่าดูทรงน่าจะได้สวนน่าจะได้สวนครับผมได้สวนมาเดไอเวเลสมันล่อมันล่อพุ่งแป๊บเก็บไปหนึ่งตัวแล้วช็อตนี้กายหงิดไปยาวครับไปยาวไปยาวมึงช็อกไปไหนกูมานี่ฟืบฟ้าพุ่งแป๊บล่อแม่กับเพื่อนบอกเลยจุกสำเร็จครับได้ข้ามมาหนึ่งโอเคสร้างพื้นที่ให้ทีมได้สำเร็จ ปุ๊บมูลากูมาแล้วกูจะเคี่ยนมึงไอ้เจ้ามาหลอดตัวร้ายกับอดูอินตัวดีแต่ก็เดี๋ยวไอ้แวก่อนอุ้ยมัน flicker ย่องหลบงั้นกูเคี่ยนสดกูเคี่ยนสดกูเคี่ยนสดฮัจิโร่ลำสวยแบบโกโก้เตะตายตายตายอุ้ยโดนจับอีกแล้วทุกคนอ้าวไอ้เหี้ยโอ้ยโอเครอดอยู่ มาหลอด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 มาตรงนี้ก่อนไอ้นั่นมันแรงไอ้นั่นมันแรงเขามีช็อคเขามีช็อคเขามีช็อคเขาปาดแรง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  ไปเลยจ้า เป็นไงล่ะเนซึโกะจังเก็บป้อมบนมาให้อย่างสวยงามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม spell punish ที่ใช้มาเอาไปตีเล็กก็ได้เพื่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ทั้งเกมเออได้ใช้สักที <laughs> เอามาทำเพื่อ จากเกม normal mode ก็เปลี่ยนให้เป็น hard mode expert mode นะครับด้วยการเอา punish มาห้าตัวเพื่ออะไรกันครับเนี่ยเอามากันทำเพื่อ อ๋อผมบอกนี่หว่าแท็กไหวแล้วไหวแล้วปิดกลางปิดกลางปิดกลางไหวไหวไหวไปเลยไปเลยหมูป่าไปก่อนเลยเพื่อน มึงเป็นสุดในตี้แล้ว นั่นแหละไปเลยกลางเข้าเลยที่หมูป่า พี่หมูป่ารอพี่อยู่ สวยพี่สวยพี่ไอ้แวนตายแตกหมดถึงเวลาโตกลับมึงหนามากเหรอเรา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 มาดิวะไอ้มาหลอดอีกตัวได้ข่าวว่าหนามากมึงมาแน่ เนสโกดึงเชงไว้คนอื่นตีป้อมกลางไปตรงนี้ผมกับเนสโกจังสองคนพอ ปึ๊บปั๊บโอเคเกี่ยวไม่โดน เขาเรียกว่าไล่ไล่เพื่อเอาป้อมล่างไล่เพื่อป้อมล่างป้อมล่างแตกป้อมล่างฟรีสวยจัดครับผมมาหลอดมึงมาเดอึดมากหรอเวเลสอีกคนขอดึงออกมาจากป้อมหนึ่งแล้วก็สไลด์หนอนแจ๊หน้าแจ๊หน้าเวเลสแจ๊หน้าเวเลสปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพุ่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้หยองไม่ได้หยองไม่ได้หยองสวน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 ปุ๊บเราดิจิตอล เราดิจิตอล มาเด้ก็มาดิครับราชาปีศาจมาหลอดเจ้าเริ่มดิจิตอลไปเกมเรากลับมานำแล้วบอกแล้วอย่าเพิ่งละทิ้งความหวัง เชื่อผมไหมพี่พี่นักล่าอสูร อ้าวสวยสวยครับพี่หมูป่าคลั่งตายอดูอินทำถึกมากลาก่อน เจอเหล่ากระบวนท่าปานวาลีปานเขี้ยวป่าปานสายฟ้ารุมกระทืบไป เอาดาครับอย่าละทิ้งความได้เปรียบ เกมนี้เราจะโยนไม่ได้แม้แต่มิลลิเมตรเดียวเพราะเราโยนไปเยอะแล้วตอนหน้าดับตัว อันนี้ห้าหน่อยนะ มาช่วยกูตีตีเคียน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 แล้วเคียนอีกอ่ามีคนมาครับผมไม่โดน มาเน่ขออนุญาตแวะตีเลสก่อนนะครับเอนโซเลสสำคัญมากๆในการไล่เคียนปึ๊บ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  สวัสดีน้องมาหลอดขออนุญาตดึงน้องออกมานะครับผมปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูสู้มาเด้มาเด้ดึงออกมาแล้วใส่เลยใส่เลยพี่นาราสุดทั้งหลายน้องนิสโกจังใหญ่ได้อยู่ใส่ใส่ดึงแข้งไปดึงไปดึงไปอย่าให้มันกลับเห็นไหมน้องนิสโกกำลังทำภารกิจภารกิจกันสำเร็จแล้วเรียบร้อยครับผมแก๊งนักล่าสูตรได้รับชัยชนะและคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุด แน่นอนอยู่แล้วจังหวะเนี้ยท่านอุบุยาชิกิต้องเลื่อนขั้นให้เราเป็นเสาหลักโซ่แล้วแหละเสาหลักโซ่แทรกกุญแจมือ อืมก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับผมทีมมันอึดจริงครับ tank fighter สามตัวเคี่ยนจนเหนื่อยฝากท่านอุบุยาชิกิช่วยตีบกโซ่ให้ผมทีหรือว่าท่าน จี เอ็ม ช่วย buff เอนโซทีครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับฝากกดไลค์ติดตามแล้วกดกระดิ่งตุ้มๆกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม